안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมตัวใหม่อะไรเอ่ยตัวละครทดลองประจำเดือนกันยายนนะครับผมซึ่งเราสามารถรับน้องได้จากการเล่นเกมให้ชนะทั้งหมด 2 ครั้งนะครับแต่ที่มันยากหน่อยในตอนนี้เนาะเพราะว่าเราไม่รู้นะครับผมว่าเขาแจกอยู่หรือเปล่า 2 วันก่อนหน้านี้นะครับผมเสาร์อาทิตย์เขาก็แจกนะแต่หน้าต่างตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นนะครับผมว่ามีกิจกรรมแจกน้องอยู่ลุงก็เพิ่งรู้เพราะว่ามาเปิดในกล่องข้อความตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะมีกล่องลักษณะแบบนี้อยู่ แบบไหน แบบนี้นะครับผมแบบเนี้ย กล่องนี้ถ้าเกิดว่ามีกล่องนี้แสดงว่ามีน้องแล้วนะครับผมกดรับกล่องนี้มาเนาะเราก็จะได้ตัวละครทดลองของน้องมานะครับผมแล้วก็จี้ที่คิดว่าเหมาะสมกับน้องอีก2จี้แล้วก็ buff นะครับผมที่เปรียบเสมือนกับจี้อีโวกับจี้ costume ของน้องนะครับผมเมื่อรับเสร็จมาปุ๊บนะครับผมเราก็มาดูความสามารถของน้องกันแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับผมกับความสามารถแรกของน้องนั้นก็จะเป็นตัวละครประจำเดือนของปีนี้นะครับผมก็จะมีความสามารถในการเสกสภาพอากาศนะครับผมเมื่อน้องทำการก่อสร้างสกายแลนด์หรือว่าตกสกายแลนด์นะครับผมหรือนะครับผมโดนขโมย marble เนาะน้องก็จะเสกสภาพอากาศพายุหิมะออกมานะครับผมสภาพอากาศพายุหิมะนี้นั้นก็จะทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill ป้องกันการโจมตีได้ทำให้ศัตรูไม่สามารถขโมยเงินเราได้แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อศัตรูตกไปยังเมืองของเราเพิ่มค่าผ่านทาง 200% นะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมมีการความสามารถในการป้องกันการเชิญนะครับผมบัตรเชิญต่างๆใช้ไม่ได้เนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมป้องกันสิ่งอัญเชิญนะครับผมที่ทะลุ ความสามารถของการป้องกันหมวกทั้งหลายนะครับผมก็ป้องกันได้นะครับความสามารถต่อไปนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาสจุดๆเปอร์เซ็นต์ที่จะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีกจุดๆเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผล อีกทั้งนะครับผมก็ยังมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายเกล็ดหิมะนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมการเคลื่อนย้ายนี้ก็จะสามารถไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นมีเนาะบล็อกของศัตรูอยู่มีสิ่งติดตั้งของศัตรูอยู่ก็จะถูกลบทิ้งนะครับผมทำให้เราลงได้อย่างปลอดภัย จบนะครับผมกับความสามารถของน้องต่อไปเป็นความสามารถของ จี้ Evo นะครับผมก็คือ เมื่อน้องนะครับผมทำการตกพื้นที่สกายแลนด์นะครับผมหรือว่าก่อสร้างพื้นที่สกายแลนด์ด้วยหรือเปล่านั้นน้องจะทำการโจมตีแบบ gyro นะครับผมเป็นอัตราจุดๆเปอร์เซ็นต์เนาะการโจมตี gyro นี้นะครับผมก็จะเป็นการดูด6ช่องหน้าหลังนะครับผมบวกจุดๆเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผล อย่างสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือจี้ costume ของน้องเนาะถ้าเกิดว่าน้องทำการตกสกายแลนด์ของน้องนะครับผมน้องก็จะทำไมน้องก็จะเสกนะครับผมบล็อกพิเศษที่เป็นเมฆออกมานะครับผมเป็นระยะ4ช่องหน้าหลัง หรือ 2 ช่องหน้าหลังรวมกันเป็น4ช่อง น่าจะ4ช่องหน้าหลังนะครับผม พร้อมกับถ้าเกิดว่าศัตรูยืนอยู่ในเมฆนั้นนะครับผมศัตรูก็จะถูกลบ โล่ชาร์จออกไปหมดถ้าเกิดว่าใครมี hyper shield นะครับผมที่ชาร์จโล่ได้3ขั้นก็หายหมดนะครับผม น่ากลัวจริงๆความสามารถนี้ แต่เป็นความสามารถของ costume อะเนาะ <laughs> โอเคจบไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวน้องทั้งหมดทั้งมวลต่อไปเป็นจี้ที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับน้องนะครับผมจี้ปริศนา A ก็คือเมื่อน้องมาถึงพื้นที่สกายแลนด์ของน้องนะครับผมก็จะโจมตีแบบ gyro อีกแล้วเป็นจำนวนจุดๆเปอร์เซ็นต์นะครับผมการโจมตีแบบ gyro นี้ก็จะเป็นการดึงทั้งแถวนะครับ ดึงทั้งแถว อันนั้นอะไร อันนั้นดูด6ช่องหน้าหลังอันนี้ดึงทั้งแถว แล้วก็มีความสามารถนะครับผมก็คือ Hyper Shield นะครับชาร์จ Super Shield ทั้งหมด 3 ขั้นไม่ใช่ <laughs> 3 ขั้นในทีเดียวนะ เมื่อเริ่มต้นถอยลูกเต๋านะครับผมชาร์จไปเรื่อยๆสูงสุด 3 ขั้นบวกจุดๆเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผล จบสำหรับความสามารถของจี้ทดลอง A จี้ทดลอง B นะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการอัญเชิญแมงกะพรุนเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราหรือว่าสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตามนะครับผมเสกกระพรุนไว้ตรงไหนก็ได้เนาะแล้วก็มีความสามารถของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็คือทอยหน้าหลังแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่เราทอยได้ แค่นี้เหรอ โอ้โห จากการคิดวิเคราะห์แยกๆของลุงแล้วนะครับผมน้องก็จะกลับคืนสู่สามัญเนาะก็คือเป็นตัวละครที่ทำให้ศัตรูป้องกันไม่ได้แล้วเราค่อยโจมตีแบบไจโรก็เทียบเท่ากับการดูดการดึงนะครับผมมาตกที่เมืองของเราทำให้ศัตรูนั้นตาย แต่หลังๆมามันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าศัตรูนั้นมีโล่ชาร์จใช่ไหมไจโรถึงแม้จะโจมตีทะลุการป้องกันของหมวกนะครับผมแต่มันไม่ทะลุการป้องกันโจมตีของโล่ดังนั้นเขาก็เลยใส่นะครับผมความสามารถของเมฆมาเนาะพอมีเมฆแล้วนะครับผม hyper shield super shield shield เฉยๆนะครับผมก็จะไม่มีผลกับเราเลยดังนั้นเราเป็นตัวละครที่ต้องตกสกายแลนด์บ่อยมากเพื่อโจมตีเขา ก็คือกลับคืนสู่สามัญจริงๆนะครับผมก็มีความสามารถในการป้องกันการโจรกรรมมาเบิลก็ป้องกันโจมตีของเราก็ เหมือนกับเล่นในสมัยเมื่อก่อนอะตัวเนี้ย โอเคเราไปดูกันจริงๆเลยดีกว่านะครับผมว่าน้องนั้นจะโหดหรือไม่ถ้าเล่นจริงๆแล้วน่ะ Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กับน้องสเตรานะครับผมน้องจุกแร้ขาวของเราเนาะ
주사위 던질 순 서를 정합 니다. 처음 이에요. 지 금 먼저 시 작하세 요.
เรามาดูกันนะครับผมเราจะโจมตีน้องสเตราเข้าหรือเปล่า โอเค เรามา one turn kill กันไหม
더블
ทำได้เลย ทำได้นะครับผมถ้าเกิดว่าดวงดี เจาะโล่จุดสตาร์ทเข้าถ้าเกิดว่าไม่เข้า ก็ทำไม่ได้จ้า อ่ะเรียบร้อย การโจมตีแบบไจโรต้องสกายแลนด์เท่านั้นนะครับผมแลนด์มาร์คเฉยๆไม่มีผลอะไรทั้งนั้น อย่าลืมจุดๆนี้ด้วยนะครับ มันก็แสนยากลำบากอะเนาะถ้าเกิดว่ามีแบบวงแบบวาร์ปตอนเริ่มก็คงจะดีนะครับผม เอ๊ะ อ๋อ เมื่อกี้เคลื่อนย้ายเกล็ดน้ำแข็ง อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เอาตรงนี้ด้วยอ่ะอัปเกรดเป็นสกาแลนนี่ไงพายุหิมะทอยเต๋าต่อ อันนี้เป็นความสามารถของออฟนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ ทอยเต๋าต่อไปที่เรียบร้อยนะครับผม เดินผ่านเลยเหรอ อ๋อ แต่ว่ามาตกได้อยู่มาตกได้อยู่ ก็มาตกตรงนี้นะครับผม แล้วก็บูม ไปเลย ถึงแม้จะไม่มีเมืองเขาก็เถอะ ใช้ไปแล้ว อะไรนะอะไรเนี่ย อะไรคืออะไร อ๋อ มันประกาศว่านี่ไง พื้นที่เมฆก็นึกว่าจะเป็นเมฆนะครับผม เป็นป้ายเมฆเฉยๆ อะไรเนี่ย มันลุงมองไม่เห็น เดี๋ยวนะ มันคืออะไรเกิดขึ้น ทำไม ลุงตาเบอร์เหรอ อันนี้ก็พายุหิมะก็ก้อนใหญ่จัง อะไรวะเนี่ย นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย โอเค
더블 12.
อ่าฮะ แล้วก็ระเบิด ระเบิดก็ขโมยตังค์ น่าจะตายแล้วแหละ กดกู้เหรอ กดตายเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าลุงที่ใช้ Oppo อยู่อะ โทรศัพท์จะไม่กระตุกหรอ นี่เราบูลลี่ Oppo เนี่ย ลุงใช้ถ่ายรูป ไม่ได้ใช้เล่นเกมซะหน่อย นตตปนะครับผม ในตาต่อไปนะครับผม เราก็มาเจอกับ
주사 위 던진 순 서를 쳤 습니다. 두 번째 차례네 요.
สเตล่า ไม่ใช่ <laughs> sniper นะครับผม ที่เป็นเวอร์ชั่น All Ultimate นะครับผม น่าจะเป็นคนเล่นจริงๆแหละ
12.
ไม่ใช่เป็นบอท เป็นบอทที่เก่งกว่าน้องสเตล่าไง ถ้าเกิดว่าเราสู้บอทคนนี้ได้ แสดงว่าเราน่าจะสู้กับคนจริงๆได้แล้วแหละ เนาะ โอเค
더블 2.
อ้าว ทำไมเป็นซากุระของเขาล่ะ ทำไมมันไม่ใช่ซากุระของเรา แล้วก็มีนี่ซากุระ
8.
มันใช่ความสามารถซากุระหรือเปล่า
My turn.
อือฮึจบ turn ของผม draw ไม่ใช่ 4ไม่งั้นก็6ก็ได้
6.
โอเค แล้วก็ขยับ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 มาตรงนี้ เพื่อที่จะลด ระเบิดน้ำของเรานะครับผม พอเราระเบิดน้ำแล้วเนี่ย เอ๊ะฉันก็โดนขโมยเงินไม่ใช่เหรอนี่ไงโดนขโมยเงินละ แต่มีป้องกันขโมยเงินเหรอ ทำไมฉันถึงไม่โดนขโมยเงิน
방어 카 드 사용 할까 요?
ฉันก็ยังสงสัยว่าฉันตกไปแล้วทำไมฉันไม่โดนขโมยเงินนะ
랜드
โอเค วางน้องแมงกะพรุนตรงนี้นะครับผม
마크 건설!
แล้วก็วางแมงกะพรุนตรงนี้อีกทีหนึ่งอ๋อเหมือนเกล็ดหิมะเราจะได้ไม่เลือกเราไม่ได้เลือกปะ ก็คือน้องมาเอง ใช่ปะ เอ้ยก็เป็นตัวละครที่ไม่ต้องกดอะไรเยอะนะครับผม ตายยัง ยังกดกู้ดิ โหยเมืองแพงเมืองแพงจริง นี่ยังไม่ได้คูณ80จากการสร้างสกายแลนด์นะเนี่ย The Next Star นะครับผมโอ้ยเมื่อกี้เจอน้องตอนนี้เจอพี
주사위 던질 순서 를 정합니 다.
่เดี๋ยวพี่ก็จะได้เป็น Ultimate แล้วใช่ไหมเฮ้ยสีขาวชมพูก็น่าจะเหมาะกับพี่อยู่นะ
두 번째 턴 이에 요.
พี่ก็เป็นบอทอีกแล้วเหรอ
12.
อ่ะก็ไม่ได้แคร์อะไรนะครับผมเดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็แล้วกัน ได้เจอคนจริงๆสักที เจอแต่บอทเดี๋ยวก็ชนะอีกแล้ว เฮ้ย โอเคครับผมเที่ยวรอบโลกครับเที่ยวที่ไหนครับไปไหนดีจ๊ะ ไปตรงนี้ เมืองผุดให้เราด้วยไหม คำถามคือเราจะโจมตีเขายังไงเขาอยู่ไกลมากเลย1 2 3 4 5อ๋อนี่ไงมาละ เราน่าจะโจมตีเขาได้อยู่1 2 3 4ไม่ได้1 2 3 4ไม่ถึงอ่ะ ผมอยากจะกำจัด โล่ชาร์จเขามาก เพราะว่าเราจะได้ลองความสามารถ ของน้องเมฆ เอาละครับผมขออนุญาตลงตรง ใน หรือเปล่า ทำไงถึงจะสร้างสกายแลนด์ได้ไวๆ วางครับ อัปเกรดสกายแลนด์ เข้ามาเลยเหรอนี่ไง ก็โล่ก็ไม่กันนี่ป่ะ เนี่ยกระดูดก็ดึงก็หายหมดอ่ะแล้วเมื่อกี้โล่ชาร์จก็ไม่กันก็โจมตีได้ดิ แต่ถามว่าโจมตีเร็วไหมโคตรเร็วโจมตีโคตรเร็วเร็วมาก เขามีโล่2ขั้นนะเราก็ยังดึงเข้ามาได้อะคิดดูก็แล้วกันนะโอ้โหวาวซ่า ไหนแต่ต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับคนจริงๆสักทีแต่เหมือนตามเมื่อกี้เลยนะครับผมพี่ชายของสไปก้าที่ชื่อว่า
주사위 던질 순 서를 정합니 다. 턴 이에 요. 제일 먼저 시작하세 요.
ซีริอุสนะครับผม ลอง one turn kill ดูไหมล่ะ ได้ก็ลองดู
4.
มันต้องได้อยู่แล้วแหละ กดไปตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการ วาร์ปมาตรงนี้อ้าวในแชมเปี้ยนลีกมันเขาดาวตั้ง5รอบเลยเหรอ
My turn.
อุ้ย แบบนี้
4.
ไม่มีผลอะไรกับเราเลยนะครับผม ตกใจทำไม โอเคทำการวาร์ปมาตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเขามีพื้นที่ตรงนี้เยอะ
랜드마크 건설.
เขาไม่มีละ เพราะว่าเรา ขโมยมาละ ระเบิดไปตึง เรียบร้อย พายุหิมะก็มา กดคู่ขี้ด้วยนะครับผมไม่งั้นไปไกล
2.
จึ๊บ แล้วก็ลงที่เดิมเพิ่มเติมคือโจมตีอีก มาแล้วครับผม เอาละเอาละเอาละ เอาละคอมกระตุก คอมกระตุกเวอร์ เป็นไงล่ะ วาร์ปกลับลงมาที่เดิมไม่มีเอาทำไมเขาทอย9อ่ะ
My turn.
เอาทำไมเขาทอยแค่นั้นล่ะครับ ทำไม ทอยแค่นั้นเนอะ แล้วผมก็ไปไม่ได้เนี่ยผมติด
12.
<laughs> ผมติด ที่ตัวเอง แมงกะพรุนดักเองติดเองอ่ะ บูมไป บูม เรียบร้อย แล้วก็มาตรงนี้ศัตรูจะมาไหม แมงกะพรุนเหมือนเดิม
My turn.
ไม่มาแสดงว่าโจมตีแค่แถวหรอ
더블 12.
เอ๊ะนักรีวิวจริงไหมเนี่ย ผ่านตัวเขาแล้วก็ระเบิดอีกทีหนึ่ง แตะแล้วก็ มาตรงนี้ โอเคแล้วก็ โอเคแล้วก็ โอเคสุดท้ายแล้วเราน่าจะต้องทอยขี้นะครับผม โอเคมาตรงนี้อีกโอเค โหกว่าจะก่อสร้างสกายแลนด์ ชนะก่อน ตัวดีนี่ ในตาสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะแพ้นะครับผม
주사위 던 질 순서를 정합니 다.
มาเจอกับ น้องการัม
선이에요. 제일 먼 저 시작하세 요.
ถ้าเกิดว่าเราชนะน้องได้ แสดงว่าน้องตัวละครประจำเดือนกันยาก็ขึ้นแท่นเป็นตัวละครลูกรัก GM คนใหม่เลยนะครับผม แต่มาดูซิว่าจะฆ่าการัมภายในวัน turn kill ได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ฆ่าเขาตอนที่ถึง turn ของเขานะครับผมเขาฆ่าเราแน่ๆ เคเด้งด้วยแล้วก็โจมตีเลยครับผมบอม
랜드마크
ลงนี้ป้อมขโมยเงินป้อมป้อมขโมยเงินอีกอ้อม ไม่ตาย
My turn.
จบ อ๋อเราต้องทอยไกลๆใช่ไหมทอย12นะครับผมแล้วก็
12
เด้งแมงกะพรุนเหมือนเดิม cancel ไปแป๊บ เรียบร้อยวาร์ปลงที่เดิม ลงที่เดิม แล้วดูด้วยว่าเราไวหรือเปล่าเอ้ยมาแล้วครับผม ความสามารถเมฆ แล้วก็วาร์ปกลับลงมาที่เดิม เอาอีกเอาอีก พอแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว โอเคถอย5นะครับผม อ้าวไม่เลือกเดินนะ อ้าวแล้วเราไปยืนอยู่ตรงนั้นเราก็ตายดิ
랜드마크 건설.
ผมไม่ยืนตรงนั้นผมก็ตายนี่ฮะ อ๋อไม่ตายแล้วโอเคจบเทอม การโจมตีเราน้อยอ่ะ หรือว่าเราดวงซวย เดินวนอะไรขนาดนั้นนะ ทอยก็ไม่ได้ทอย เดินวนฉ่ำ
더블 12.
เขาจะฆ่าเราไหมนะ เขาไม่ฆ่าเรานะครับผมเขาจะเอา เอ้ย state ไม่หายด้วยหรอไอเนี่ย
더블
ไอ state cloud อ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่างเจ๋ง เรียบร้อย นี่แหละคือสิ่งที่เราจะลง ตรงนี้ ไปไหนอ่ะ
My turn.
ฉันต้องทำอะไรเธอ ฉันต้องทอย2โอเค ได้4เฉย
방어 카드를 사용할까요?
ฉันโดนอะไร ฉันโดนอะไรก่อน
방어 카드
เงินฉันหายไปไหนเนี่ยเงินฉันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันโดนอะไรอ่ะ ช่วยด้วย ฉันโดนอะไรไม่รู้ เพราะว่าฉันลืมความสามารถกำลัง ฉันโดนอะไรอ่ะ พื้นที่พายุหิมะ แล้วก็ทอย2จะไม่ลงคุกอีกเหรอ เราน่าจะตายแล้วมั้งนี่ พื้นที่หมอกพื้นที่พายุสลับกันไปตายนะครับผม เป็นเพราะว่าเราไม่ทอย double ไง หรือเป็นเพราะว่า เรา ไม่เปลี่ยนสภาพอากาศหมอกของเขาก่อน เราก็เลยโดนขโมยเงิน แต่พอเราโดนขโมยเงินแล้วก็เสกสภาพอากาศของเรานะ ก็เป็นตัวละครที่ mystery อยู่ ก็คือไม่รู้อะไรเลยนะครับผม แล้วตอนนั้นทำไมแพ้กันล่ะ ทำไม แพ้กันล่ะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมลุงยังคิดไม่ออกว่าทำไมลุงแพ้กันล่ะ ไปละ จุ๊บๆขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม เย้เย้เย้